สวัสดีค่ะทุกคน เราไม่รู้นะคะ เราจะมาเล่น Friday Night Full Mod Music Battle ค่ะ ก็คืออยากอยากไม่รู้นะว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงไหมนะ แต่ว่าเราเปิดเพลงแล้วนะ ดาวตรงนี้คือ อ๋อ เปล่าค่ะทุกคน แล้วกดขีด เออไม่รู้นะทุกคนได้ยินเสียงไหม ถ้าสมมติไม่ได้ยินเสียงก็นั่นแหละค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนก็ดูได้เนาะ ไม่ต้องมีเสียงก็ดูได้เนาะ ให้ดูความยากก็พอ ได้ยินเสียงเราก็พอนะไม่เป็นไร เราจะเล่นเพลงตัวนี้เลย ตัวนี้ แม่ชีถือเลื่อยค่ะ เอาหมวด hard เลยนะทุกคน เราเป็นคนชอบเล่นหมวด hard เพราะว่ามันตรงตามจังหวะค่ะ เสียงดังเกิน จะใกล้เรียนแล้วทุกคน เอ้ยไม่ใกล้เลยยังไม่ได้กินข้าวเลย น่าจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคน ปีปั๊บปั๊บปีปั๊บปั๊บปีปั๊บ ถ้าสมมติไม่ได้ยินเสียงเราก็จะไม่ลงนะ มันยากพอสมควรเลยทุกคนอาจจะไม่ได้เงียบหรอก โอ้โห โอ้โห ไม่ทัน เราเล่นบ่อยแล้วทุกคน จะชิน ถ้าได้ยินมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยทุกคน ปาปีปาปีปาปีปา ไม่รู้นะว่าติดลิขสิทธิ์ไหม ถ้าติดก็จะลบนะ ตรงนี้แหละที่ไม่ได้ ผิดเยอะแล้วทุกคนดูดิ มิส อุ้ยปากกา ปากกาชาร์จแบตทุกคน เออคลิปนี้จะสั้นหน่อยนะ พอไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแล้วจะติดลิขสิทธิ์ไหม เรามาเป็นดนตรีให้เขาอะ boyfriend แกไม่ได้พูดอะไรเลย ถือว่าผิดน้อยนะคะ เพราะปกติผิดเยอะกว่านี้นิดนึง เพื่อนเราบอกว่าเราเก่งสุดแล้ว เราจะลองไปดูเทปดูว่า ได้ยินไหม หัวเราะเลย หัวเราะ หัวเราะ เออ เย่เสร็จแล้วทุกคน คลิปนี้จบกันเพียงแต่เท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย